สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนวกรรมะซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับโลโก้ตรงนี้พอดีผมเปลี่ยนช่องเพื่อให้ เอ่อเป็นกราฟิกนะครับของช่องหนึ่งคือสลับกันเพื่อเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันเหมือนกันแล้วคนนึกว่ามันเป็นคลิปเดียวกันนะครับเอออันนี้ก็ดูแล้วนี่แต่ คือยอดวิวเดือนที่แล้วน้อยมากผมเลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ย ใช้กราฟิกเดียวกันแล้วมันดูกลืนกันไปหมดเลยครับอ่ะเขาก็เลยคิดว่าน่าจะไม่น่าจะเป็นตัวเดียวกันเพราะเขาเคยดูแล้วอย่างนี้หรือเปล่านะครับโอเคก็เลยขออภัยณที่นี้ด้วยที่ต้องมีโลโก้ติดมาด้วยนะครับ โอเค อ่าใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมนี้ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะพยากรณ์ด้านของการงานการเงินความรักสุขภาพและก็โชคลาภของคนราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบนั่นเองครับ จะไม่พยากรณ์ดาวย้ายเพราะเราพยากรณ์ไปแล้วเนาะใครอยากฟังย้อนกลับไปฟังได้นะครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดาวการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภทั้งหมดห้าเรื่องนะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์อยู่ด้านล่างนี้ครับลัคนาสิงห์อยู่ตรงนี้ครับตนุราศีสิงห์มีดาวศุกร์กุมลัคในเดือนนี้โอเคเรามาดูกันเลยเราจะไม่มีการพยากรณ์ดาวย้ายแต่เราจะมาพยากรณ์ดาวประจำตัวกันก่อนนะครับก็คือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เข้าสู่เดือนการเงินก็ถือว่าดีในรอบหนึ่งปีเพราะว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยครบรอบคือ หนึ่งปีถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์อยู่เดือนการเงินเนี่ยแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับก็คือวันที่สิบแปดกันยายนถึงประมาณกลางๆเดือนตุลาคมนะครับ ไม่แน่ใจว่าวันไหนนะแต่เอาเป็นว่าประมาณกลางเดือนนะครับเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงว่าถึงเมื่อไหร่นะครับ อ่าเป็นเป็นเดือนการพยากรณ์เดือนหน้านะครับอืมทีนี้ ดาวอาทิตย์อยู่ตรงตำแหน่งนี้ก็คือการขยับขยายด้านการเงินนะครับตัวเองไปอยู่ในเดือนการเงินก็หมายถึงตัวเรามองเห็นช่องทางการทำมาหากินเนี่ยเยอะเพิ่มขึ้นนะครับรายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับอย่างเช่นบางคนอาจจะแบบเฮ้ยอันนี้มาแรงนะลองลองทำดูลงทุนไม่เยอะอะจำไว้นะครับอย่าลงทุนเยอะนะเพราะว่ามันไม่ใช่งานประจำนะครับก็คือเราก็จะได้แบบซื้อมาเล็กๆน้อยๆเขาเรียกว่าซื้อมาขายไปนะครับซื้อมาขายไปเอาที่มันได้กำไรเยอะๆอย่าไปจับอะไรที่มันได้กำไรน้อยเพราะว่ามันก็จะเหมือนกับ คือถ้าเราขายไม่หมดอย่างน้อยเรายังได้แบบเท่าทุนหรือได้กำไรบ้างแต่ถ้าเราจับสิ่งที่มันได้กำไรน้อยๆอย่าไปจับของอะไรที่มันเป็นอายุนะครับเพราะว่าถ้ามีอายุเมื่อไหร่เนี่ยมันหมดอายุไวเช่นสมมติว่ามันมีแค่สามวันยังไปซื้อเบเกอรี่มาขายอย่างเงี้ยครับมันมีอายุแค่สามวันแล้วถ้าเผื่อวันที่สองก็เริ่มเบเกอรี่ก็คือเริ่มเยิ้มแล้วครับอ่าถ้ามันมีวิปปิ้งครีมอะไรอย่างเงี้ยอากาศมันร้อนไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือระวังอย่าไปจับของมีอายุเพราะถ้ามีอายุปุ๊บมันหมดอายุแล้วมันมันเสียง่ายอ่ะคือพูดง่ายว่ากินท้องแตกเลยอ่ะนะครับเราต้องรับผิดชอบเองไงถูกป่ะอะไรแบบเนี้ยหรือถ้าไปเชื่อเขาได้ก็คือดีอย่างเช่นบอกว่า ขอเอามาขายก่อนนะยี่สิบชิ้นห้าสิบชิ้นอย่างเงี้ยครับแล้วแบบว่าเดี๋ยวขายได้แล้วคือเราต้องหานะครับเออต้องค้นหาแล้วเราก็จะไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทอ่ามีมีนะมีไอ้ที่ประเภทที่แบบ มีเครื่องสำอางอะครับให้ยืมก่อนแล้วก็ขายได้เท่าไหร่แล้วเอามาคืนถ้าขายไม่ได้เอามาคืนอย่างเงี้ยก็มีนะเออก็ก็ลองหาหากันดูนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากถ้าให้ยืมได้แต่อาจจะต้องมีหลักประกันอะไรบางอย่างแต่หมายถึงคืนของได้ก็ถือว่าดีไงครับอ่ะก็ลองไปหากันดูนะครับ อ่ะจบนะครับจบแค่นี้ก่อนบอกได้เลยว่าเป็นเครื่องสำอางทีนี้เอ่อก็นั่นแหละก็คือได้ตนุกระดุมพระประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอธิบายอีกทีนะมันมีหลายดวงอยู่พอสมควรต่อไปเรื่องของการงานครับเริ่มต้นที่การงานการงานของเรามีดาวมฤตยูอยู่นะครับจำไว้นะตอนนี้คนราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ ดาวศุกร์อ่าไม่ใช่ขอไปดาวศุกร์มันแค่หนึ่งเดือนไงเอาอันนี้เราพูดภาพรวมนะครับดาวเสาร์อยู่ในเรือนปฏิเล็งลักษณ์เขาเรียกว่าได้พินทุบาทหมายความว่าในหนึ่ง หนึ่งรอบของดาวเสาร์คืออยู่ในราศี กุมนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยก็คือสองปีครึ่งใช่ไหมดังนั้นเนี่ยดาวเสาร์อยู่ในเกณฑ์ลัคนาสองปีครึ่งและดาวมฤตยูอยู่ใน เรือนกัมมะก็คือเกณฑ์ลัคนาเหมือนกันอยู่ทั้งหมดเจ็ดปีดังนั้นเนี่ย สองปีครึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องระวังมากๆเพราะมัน หนึ่ง สอง สาม สี่มันเบียนกันด้วยนะครับเสาร์กับมฤตยูเบียนกันคือ อุบัติการที่ พลิกผันโดยไม่คาดฝันนะครับคือดวงดาวที่เป็นธาตุลมอะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงการพลิกผันอ่าพลิกผันนะครับแต่ดาวเสาร์มันแปลว่าความทุกข์ดังนั้นเนี่ยพลิกผันอ่าด้านของเป็นสิ่งที่เกิดทุกข์อะครับอ่ะแล้วทุกข์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแฟนแล้วก็เกี่ยวข้องกับการงานนะครับดาวที่เบียนกันโดยเฉพาะดาวดวงใหญ่อย่างเช่นเสาร์กับมฤตยูเนี่ยต้องระวังมากๆตามจริงมันเป็นทั้งสิบสองราศีครับแต่คนราศีสิงห์ต้องระวังที่สุดเพราะมันอยู่ในเกณฑ์ลัคนาทั้งสองดวงเข้าใจหรือยังนะครับคนราศีกลางธาตุน่ะจะต้องเจอดาวเสาร์กับดาวมฤตยูในเรือน เอ่อ ลัคนานะครับดังนั้นมันร้ายที่สุดคือคนที่อย่างผมเกิดราศีเนี่ยไม่ใช่ลัคนาพฤษภผมก็โดนก็คือมฤตยูแล้วโดนเบียนกับดาวเสาร์ที่อยู่เรือนกัมมะด้วยนะครับก็คืองานของผมก็คล้ายๆกับคุณนี่แหละแต่ผมโดนงานกับโดนตัวเองแต่คุณโดนคู่กับโดนงานใช่ไหมครับมันจะมีสี่ราศีที่จะโดนเหมือนกันนะครับก็คือราศีพฤษภราศีสิงห์ราศี พิจิกและราศีกุมนะครับสี่ราศีนี้จะเจอดาวเสาร์กับ มฤตยูอยู่ในเกณฑ์ลัคนาคือกลุ่มเราเนี่ยเป็นกลุ่มที่จะต้องระวังที่สุดนะครับเพราะอยู่ในเกณฑ์ลัคนา มันเป็นบาปเคราะห์ด้วยแล้วก็บาปเคราะห์ใหญ่ด้วยนะครับทั้งสองดวงเลยเนาะต้องระวังตรงนี้ครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อที่เรื่องของการงานคือมฤตยูอยู่ก็แปลว่าเราจะต้อง เปลี่ยนสายงานใหม่ละนะครับจะต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพราะมฤตยูแรงกว่าดาวราหูนะครับราหูเข้ามาครั้งที่แล้วบางคนยังไม่เปลี่ยนก็ได้ก็คือยังอยู่รอดต่อไปแต่อย่าลืมว่ามฤตยูตั้งเจ็ดปีครับคนบางคนเนี่ยทำงานยังไม่ถึงเจ็ดปีก็ต้องออกก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางคนจะมีไซเคิลแบบนี้นะครับก็คือ อย่างบางคนเนี่ยมันมันแปลกประหลาดคืออย่างเช่นบอกว่าอาจารย์แปลกนะทำงานครั้งแรกอ่ะได้ห้าปี แล้วก็ต้องออกไปอยู่ทำงานอีกอีกบริษัทหนึ่งบริษัทหนึ่งก็ห้าปีแล้วก็เปลี่ยนไปอีกคือมันเปลี่ยนไม่เกินไม่ถึงห้าปีสักทีครับแต่ก็มีสามปีสองปีก็มีนะแต่หมายถึงมันไม่เกินห้าปีเลยอย่างเงี้ยแสดงว่ารอบไซเคิลของดาวของเขาอะมันจะอยู่ที่ห้าปีนะครับมันก็แล้วแต่คนนะเนาะอันนี้คือสมมุติห้าปีนะผมจำไม่ค่อยได้แต่เอาเป็นว่า แล้วแต่ดวงดาวว่ามันจะกำหนดอะไรอย่างเราอะมันเจ็ดปีเนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่าเจ็ดปีแล้วจะออกครั้งหนึ่งนะไม่ใช่นะครับแต่มันหมายถึงว่าในรอบตั้งหลายปีมากเลยแปดสิบกว่าปีเนี่ยนะครับที่ดาวมฤตยูโคจรครบเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่าต้องระมัดระวังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หมายความว่า อยู่ดีตกงานกลางอากาศ บางคนแบบเด้งฟ้าผ่าอย่างเงี้ยครับหรือบางคนโดนเด้งฟ้าผ่าอย่างเงี้ยหรือบางคนเนี่ยจะต้องเปลี่ยนงานโดย คำสั่งที่แบบว่าเป็นคำสั่งเข้าใจไหมครับมันไม่ใช่หมายถึงเราอยากย้ายนะแต่มันหมายถึงคำสั่งให้ย้ายเพราะคุณแช่คุณไม่ทำนะครับคุณไม่เปลี่ยนคุณต้องเปลี่ยนก่อนก่อนที่เขาจะมาบังคับคุณให้เปลี่ยนดังนั้นคุณมีสิทธิ์เลือกคุณรีบเลือกเปลี่ยนทันทีหลายคนก็จะบอกว่า อาจารย์จะเปลี่ยนดีหรอคือแบบอาจารย์แม่นแค่ไหนจะต้องเปลี่ยนนะ คือผมจะบอกให้นะว่าดาวราหูยังเปลี่ยนไม่เท่าไหร่ ดาว ดาวอังคารยังเปลี่ยนไม่เท่าไหร่อังคารกับกับราหูมันเป็นคู่ธาตุลมใช่ไหมครับก็เปลี่ยนยังไม่เท่าไหร่อังคารนี้แทบจะไม่เปลี่ยนครับ แต่ว่าดาวราหูคือการเปลี่ยนแปลงนะอาจารย์หลักเคยพูดนะผมไม่ใช่ศิษย์อาจารย์หลักแต่ว่าอาจารย์หลักเคยเป็น แรงบันดาลใจให้เข้ามาในจุดนี้ครับอ่ะดังนั้นมฤตยูอ่ะก็คือการเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงเข้าใจไหมครับเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงแปลว่าเหมือนคล้ายๆกับคำว่าตกงานนะครับคือคุณบางคนอาจจะไม่เคยตกงานมาก่อนพอมฤตยูเข้ามาเจ็ดปีคุณจะต้องตกงานอย่างเงี้ยครับถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงก่อนนะคุณมีเกณฑ์จะตกงานได้เลย บางคนบอกว่าเออฉัน survivor แล้วฉันอยู่ในที่เนี้ย แต่อย่าลืมนะอุบัติการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ได้โดยเฉพาะดาวเกตถ้าดาวเกตเข้ามาเจอกับดาวมฤตยูนะเตรียมตัว เนี่ยเดี๋ยวอีกสองเดือนเท่านั้นเองครับมันเป็นจุดที่แบบไคลแม็กซ์จริงๆนะครับบอกเลยว่ามฤตยูกับดาวเกตเนี่ยพออยู่ด้วยกันแล้วอ่ะมันทั้งดีและมันเสียหมายความว่ามันจะมี ความสัมพันธ์บางอย่างที่ทำให้ได้อ่าร้ายร้ายสุดๆเลยนะดีก็ดีสุดๆร้ายก็ร้ายสุดๆนะมฤตยูกับเกตเนี่ยอีกสองเดือนจะได้ดูกันเดี๋ยวผมจะพยากรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคเรื่องของการงานให้พยายามเปลี่ยนแปลงนะจะดีกว่าเพราะว่าจะได้อยู่ยาวๆไปต่อ ไม่ต้องมา ตกงานกลางอากาศเด้งฟ้าผ่าประมาณนี้ต่อไปเรื่องของการเงินบ้างครับการเงินของเราคือดาวพุธดาวพุธเป็นเกษตรก็ถือว่าดีอีกแล้วนะครับในรอบหนึ่งปีแต่ระวังอุบัติเหตุทางการเงินเพราะว่าผมเคยบอกแล้วว่าได้ตนุกรุมภะใช่ไหมมีการขยับขยายมีการ การเงินดีมากในเดือนนี้แต่มันเป็นคู่ศัตรูนะครับอาทิตย์อังคารคือแตกหักอุบัติเหตุผ่าตัดอย่างที่เคยพูดไปแล้วแต่มันหมายถึงอุบัติเหตุทางการเงินเพราะอยู่เดือนการเงินถูกไหมแต่อุบัติเหตุทั่วไปก็ยังต้องเกิดอยู่นะต้องระวังด้วยนะครับและอุบัติเหตุทางการเงินเพิ่มเข้าไปอีกแปลว่า จ่ายไม่ควรจ่ายนะครับอย่างเช่น คุณโอนเงินผิดนะครับก็คือการอุบัติเหตุทางการเงินอุบัติอุบัติเหตุทางการเงินมีเยอะมากครับเช่นบางทีเช็คเด้งอ้าวก็ฉันมีเงินในบัญชีทำไมมันเช็คเด้งได้อะอะไรประมาณนี้เข้าใจไหมครับ คืออธิบายให้ฟังว่าเหมือนกับเช็คเด้งไม่ได้หมายถึงสมัยนี้คนจะมาเขียนเช็คกันนะอ่ะแต่ก่อนพ่อผมก็เขียนเช็คตลอดครับเพราะว่าทำการค้าเหมือนกันแต่อย่างเนี้ยรับเป็นเงินโอนอย่างเดียวจ้ะนะครับก็ถือว่าโอเคดีนะเพราะว่ามันจะได้แบบ คือบางทีเช็คเด้งก็น่ากลัวอยู่เนาะเออ ดังนั้นเนี่ยเป็นเป็นการเงินโอนก็ดีกว่านะครับโอนมาแล้วก็คือเต็มจำนวนก็จบนะครับอะไรประมาณนี้ คือเอออย่างเนี้ยพ่อผมใช้ใช้ e-banking ไปแล้วแต่ก่อนนี่แบบอะไรก็ไม่จับมากลัวคือแบบกลัวมันผิดพลาดกลัวมันอย่างนี้อย่างนี้แต่พอดีว่า ผมกับพ่อเนี่ยต้องแยกกันเพราะว่าผมต้องมาทำตรงนี้แต่พ่อผมยังทำค้าขายอยู่ใช่ไหมครับไม่ได้ทำอยู่ที่เดียวกันผมทำที่บ้านแต่ว่าพ่อทำบ้านเก่า คือเป็นร้านอะร้านอยู่บ้านเก่านะครับดังนั้นเนี่ยพ่อกับแม่ก็จะไปทำด้วยกันสองคนเนาะก็ก็ต้องหัดนะครับเออแต่พอดีว่าพ่อทำเป็นแล้วแต่แม่นี่อืมสั่งเป็น Shopee อย่างเดียวครับแต่ว่าทำธุรกรรมทางการเงินไม่เป็น ใช้คนละครึ่งก็เป็นนะพ่อกับแม่ใช้คนละครึ่งเป็นอยู่เพราะว่าผมสอนอยู่ก็ก็พอทำได้กันอืมแต่ก็ยังงงๆอยู่บ้างบางอย่างว่าทำไมมันเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้แต่ก็ถือว่าโอเคนะมันก็เหนือความคาดหมายอยู่ว่าพ่อกับแม่ คือแบบตอนแรกไม่เอาเลยอะเทคโนโลยีอะคือกลัวแต่สุดท้ายก็ทำเป็นนะครับเพราะมันจำเป็นไงทุกคนเนี่ยถ้ามีคำว่าจำเป็นมันก็ทำเป็นทุกคนนะครับต่อให้แก่ยังไงก็ทำเป็นนะเออจะบอกให้ตั้งแต่คนละครึ่งมาอันนี้ไม่ได้อวยรัฐบาลนะครับแต่หมายถึงพูดถึงเฉยๆนะตอนนั้นน่ะเออนั่นแหละ เออแต่มันก็ดีจริงๆนะเพราะว่าอย่างน้อยมันช่วยรายได้ผมตอนที่ตอนนั้นพอดีแต่ผมไม่ได้ไม่ได้อวยแต่หมายถึง เออความจริงก็ต้องความจริงอะเนาะรับให้ได้แล้วกันเนาะว่าเออมันคือความจริงจริงๆอะว่ามันช่วยชีวิตผมจริงๆแต่บางคนอาจจะไม่ได้ช่วยไงก็ฉันมีเงินอยู่แล้วนี่เออคนละครึ่งฉันไม่จำเป็นต้องเอาก็ได้อย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรแต่หมายถึงมันช่วยผมได้นะครับแค่นั้นเองอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อที่ เออผมได้เราชนะตอนนั้นนะคือ เจ็ดพัน เลยอะ อ่ะต่อที่เรื่องของ การงานการเงินความรักเนาะความรักก็คือ เดือนนี้นะเฉพาะเดือนนี้นะครับอย่าตกใจศุกร์เล็งกับเสาร์คือผิดหวังแปลว่าอย่าคาดหวัง คือเขาเรียกว่าทำไปตามปกติแต่อย่าคาดหวังอย่างเช่นบางคนอ่ะไปจีบสาว เอ๊สาวจะรับรักหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ คิดวิตกกังวลคือมันเครียดนะครับมันเครียดนะไอ้เสาเล็งรักเนี่ยมันจะทำให้เราเครียดจะทำให้เราวิตกกังวล อ่าบางทีนอนไม่หลับเอานับ นอนแขนก่ายหน้าผากอย่างเงี้ยครับอะไรแบบนี้มันทำให้เราอะว้าวุ่นนะครับว้าวุ่นใจนะดังนั้นเนี่ยดาวเกตเข้าเรือนลาภเนี่ย มันโยกกันหมายความว่า ดาวเกตเนี่ยทำให้มันเกิดปาฏิหาริย์ นะครับแต่ดังนั้นอย่าคาดหวังนะครับอ่าเข้าใจไหมถ้าคาดหวังเท่ากับผิดหวังถ้าไม่คาดหวังอาจจะสมหวังก็ได้แต่ไม่ได้บอกว่าการไม่คาดหวังจะสมหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่ครับแต่หมายถึงว่ามีสิทธิ์มากกว่าอ่าแล้วคุณจะเอาไหนอ่ะ เออลองดูสิถูกไหมครับอย่างน้อยมีความหวังมากกว่าก็ยังก็ยังดีกว่าว่าถ้าคาดหวังคือไม่ไม่สมหวังเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะพูดง่ายนะครับแล้วคุณจะลองเอาแสงปลายอุโมงค์ไหมล่ะเออนะครับต่อไปเรื่องของสุขภาพเนาะสุขภาพคือ มรณะคือดาวพฤหัสพฤหัสตกสุภาก็แปลว่าไม่เป็นไรแต่ระวังโรคของ โควิดนะครับคือสิ่งที่มองไม่เห็นนะระวังโรคอย่างเช่นโรคอหิวาตกโรคโรคอะไรพวกนี้คือโรคเก่าจะกลับมานะครับต้องระวังนะเพราะดาวเสาร์กำลังถอยหลังแล้วนะครับจะให้โทษเนาะ ทุกสิบสองราศีเลยนะครับมันเป็นทั้งโลกอะนะครับทีนี้เรื่องของ โชคลาภสุดท้ายโชคลาภคือดาวพุธไปอยู่เรือนการเงินก็คือโชคลาภด้านการเงินปกติจะได้เงินง่ายมากนะครับแต่แต่ตอนนี้มันไม่ได้มันหมายความว่ามันมีอุบัติมันอาจจะได้ง่ายนะแต่มีอุบัติเหตุทางการเงินให้ต้องเสียตังค์อ่ะอาจจะเป็นแบบ รถไปชนแล้วรถบุบเนี่ยครับก็ต้องเสียเงินเยอะเลยอะไรประมาณนี้คือมันต้องเสียเงินนะครับเข้าใจปะมันจะเกิดอุบัติเหตุทางการเงินขึ้นได้ด้วยนะต้องระวังเพราะ